ช่อง 20 คำ ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราที่อัปเดตเทคโนโลยีการทหารล่าสุด เครื่องบินรบและข่าวสารความมั่นคงทั่วโลกทุกสัปดาห์ F16 Fighting Falcon รุ่นปี 2025 ยังคงเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่มีประสิทธิภาพและเชื่อถือได้มากที่สุดในโลก ด้วยการพัฒนาอย่างต่อเนื่องตลอดหลายทศวรรษ F16 กลายเป็นเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ที่ได้รับความนิยมในหลายประเทศทั่วโลก และในปี 2025 นี้มันได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่ที่ทำให้สามารถต่อสู้ได้ทั้งในอากาศและโจมตีภาคพื้นดินด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย จุดเด่นของรุ่นใหม่นี้คือการติดตั้งเรดาร์ APG 83 แบบ AESA ซึ่งสามารถตรวจจับเป้าหมายได้หลายเป้าหมายพร้อมกัน ทั้งในอากาศและบนพื้นดินเพิ่มระยะตรวจจับและความแม่นยำให้กับภารกิจรบในยุคที่เต็มไปด้วยภัยคุกคามทางอิเล็กทรอนิกส์และการรบที่ซับซ้อน นอกจากนี้ F-16 ปี 2025 ยังรองรับระบบอิเล็กทรอนิกส์การรบขั้นสูงที่สามารถรบกวนสัญญาณและป้องกันตัวเองจากขีปนาวุธนำวิถีด้วยระบบต่อต้านและตลบหลังกระแสคลื่นเรดาร์อัตโนมัติ ห้องนักบินก็ได้รับการอัปเกรดให้ทันสมัยมากขึ้นด้วยหน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่ ระบบคอมพิวเตอร์ภารกิจที่เร็วและแม่นยำยิ่งขึ้น พร้อมระบบควบคุมด้วยเสียงและหมวกนักบินที่สามารถเล็งเป้าหมายได้จากการมองเพียงอย่างเดียว ช่วยให้การปฏิบัติภารกิจทำได้เร็วขึ้น ลดภาระของนักบินในสถานการณ์วิกฤต ด้านอาวุธ F-16 ปี 2025 รองรับอาวุธสมัยใหม่อย่าง AIM-120D AMRAAM AIM-9X Sidewinder AGM 158 JASSM และสามารถปฏิบัติภารกิจได้ทั้งการโจมตีระยะไกล การรบในระยะประชิดและการสนับสนุนภาคพื้นดินในรูปแบบต่างๆ ตามแต่ลักษณะของภารกิจรวมทั้งสามารถบูรณาการกับหน่วยรบอื่นๆ ในสงครามเครือข่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวเครื่องบินยังได้รับการเสริมความแข็งแรงทางโครงสร้างและปีก เพื่อให้สามารถรองรับแรง G ได้มากขึ้นในขณะทำการบินแบบผาดโผน พร้อมติดตั้งเครื่องยนต์ General Electric F110 ที่มีพลังขับเคลื่อนสูงความเร็วทะลุแมค 2 และรัศมีการรบที่ไกลขึ้นทำให้สามารถเข้าถึงเป้าหมายได้ลึกกว่าเดิม ระบบซ่อมบำรุงและการวิเคราะห์ข้อมูลของเครื่องบินก็ได้รับการอัปเกรดเช่นกัน โดยใช้ระบบตรวจสอบสภาพชิ้นส่วนอัตโนมัติที่สามารถคาดการณ์การสึกหรอและความเสียหายได้แบบเรียลไทม์ทำให้ลดระยะเวลาหยุดใช้งานลดค่าใช้จ่ายด้านซ่อมบำรุงและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่องในสนามรบ นอกจากการใช้งานเดี่ยวแล้ว F-16 ปี 2025 ยังสามารถทำงานร่วมกับโดรนหรืออากาศยานไร้คนขับในลักษณะ Man Unmanned Teaming ได้อย่างลงตัวโดยสามารถสั่งการโดรนให้ทำหน้าที่สอดแนมหรือโจมตีแทนได้ เพิ่มขีดความสามารถในการปฏิบัติการโดยไม่เสี่ยงต่อตัวเครื่องบินหลัก หลายประเทศทั่วโลกยังคงใช้งาน F16 และกำลังอัปเกรดเป็นรุ่นบล็อก 70 หรือบล็อก 72 ซึ่งเป็นเวอร์ชันที่ใกล้เคียงกับมาตรฐานปี 2025 มากที่สุดโดยประเทศพันธมิตรของสหรัฐอเมริกาเช่นไต้หวันเกาหลีใต้บาเรนกรีซและประเทศในยุโรปตะวันออกต่างเลือกใช้ F16 เป็นแนวหน้าในการป้องกันประเทศ เนื่องจากค่าใช้จ่ายต่ำประสิทธิภาพสูงและสามารถอัปเกรดต่อยอดได้อีกในอนาคต การฝึกนักบินก็ได้รับการพัฒนาโดยใช้เครื่องจำลองการบินที่ทันสมัยซึ่งมีระบบควบคุมเหมือนของจริง ช่วยให้การฝึกเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินหรือซับซ้อนแบบเดียวกับในสนามรบจริงได้ F-16 ปี 2025 จึงไม่ใช่แค่การปรับปรุงเครื่องบินเก่าให้ทันสมัยเท่านั้น แต่มันคือการสร้างมาตรฐานใหม่ของเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 4.5 ที่ใกล้เคียงกับสมรรถนะของเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 5 ในราคาที่เข้าถึงได้พร้อมความสามารถในการปรับเปลี่ยนอย่างยืดหยุ่นต่อภัยคุกคามในอนาคต สุดท้ายนี้หากคุณชื่นชอบคลิปนี้และอยากติดตามข่าวสารด้านการทหาร เทคโนโลยีเครื่องบินรบและพัฒนาการด้านยุทโธปกรณ์ทั่วโลก อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ในอนาคต